ใครเจอปัญหาแอป TikTok เข้าไม่ได้นะครับ จะต้องลบทิ้งติดตั้งใหม่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เดี๋ยวพี่เล้งจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขครับ อาการก็คือวันดีคืนดีเนี่ยแอปมันเด้งออกครับ มันไม่สามารถเข้าได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเคลียร์ cache ก็แล้ว restart ก็แล้วทำอะไรก็ไม่เห็นผลครับ สุดท้ายต้องลบแอปทิ้งติดตั้งใหม่ล็อกอินใหม่ครับ จนในที่สุดพี่เล้งก็ทนไม่ไหวครับ ก็ติดต่อไปที่ Huawei โดยตรงครับ ซึ่ง Huawei เนี่ยเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ พอเขารู้เรื่องเนี่ยเขาก็หาวิธีการแก้ปัญหาให้ครับ โทรติดต่อหาพี่เล้งทุกวันเลยนะ ซึ่งพี่เล้งก็เด้งเกือบทุกวันพอดีเลยครับ ซึ่งทาง Huawei ก็ช่วยแก้ปัญหาด้วยการส่งลิงก์มาให้พี่เล้งโหลดนะครับทาง message ในโทรศัพท์นะครับ แต่ประเด็นคือเพื่อนๆก่อนจะกดลิงก์นี้ก็ตามเนี่ยต้องเช็คให้มั่นใจก่อนนะครับว่ามาจากทางบริษัทใหญ่หรือว่าบริษัทแม่ที่เราติดต่อจริงๆ ไม่ใช่เป็นลิงก์ของมิจฉาชีพนะครับ Huawei เนี่ยก็ส่ง SMS เข้ามานะครับในมือถือนะ ก็จะเป็นลิงก์แบบนี้ให้เรากดนะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์เรานะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดตัวด้านล่างได้เลยนะครับ ซึ่งการที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ลิงก์แบบนี้มาเนี่ยพี่เล้งก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับโทรไปที่ Huawei call center โดยตรงนะครับแล้วก็แจ้งเคสว่าเจอกรณีแอป TikTok ใช้งานไม่ได้นะครับ